ป่าดงทำเลดอนใหญ่ เป็นป่าผืนใหญ่ที่มีมาก่อนการตั้งชุมชนบ้านหนองบัว อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด มีไม้พยุงขนาดใหญ่จำนวนนับพันต้น เป็นที่หมายปองของขบวนการค้าไม้ คนในชุมชนจึงจัดเวรยามเฝ้าระวังกันอย่างเข้มแข็ง ด้วยความสมัครใจไม่มีค่าตอบแทน ขยายแนวคิดและเครือข่ายการรักษาป่าในบริเวณใกล้เคียง จนกระทั่งได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวประเภทชุมชน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ก็จุดเริ่มต้นนะครับก็คือป่าถูกทำลายไม้ถูกตัด โดยเฉพาะไม้พยุงถูกลักลอบตัดก็เลยจะแก้ไขปัญหาอย่างไรก็ประชุมหารือกันก็เราเป็นคนอยู่ในพื้นที่ถ้าป่าถูกทำลายผู้ที่เสียประโยชน์คือคนในชุมชนก็เลยรวมตัวกันก่อตั้งเป็นกลุ่มจิตอาสาพิทักษ์ป่าร่วมกันปกป้องพื้นป่าครับ
ปัจจุบันชุมชนบ้านหนองบัวยังคงรักษาป่าไม้พยุงอันทรงคุณค่า โดยเฉพาะการปรับตัวให้ทันสมัยกับสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ใช้เทคโนโลยีและวิธีการที่หลากหลายมาช่วยเสริมในการอยู่เวรยาม
ครับแต่ก่อนการทำงานของเรา เข้าเวรยามใช้กำลังใช้ เวลาแต่ตอนนี้มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับอย่าง จี พี เอส ก็สามารถจับผู้กระทำความผิดได้กล้องวงจรปิดทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้นมองเห็นความเคลื่อนไหวต่างๆของผู้ที่จะมาลักลอบตัดไม้นะครับก็ถือว่ามีความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยนะครับ
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
ป่าชุมชนบ้านหนองบัวยังสามารถสร้างเครือข่ายเพิ่มขึ้นได้อีกถึง สาม ป่า ทำงานเชื่อมโยงกัน ทั้งการอนุรักษ์และข้อมูลข่าวสาร การเฝ้าระวังป้องกัน และสายงานสืบหาข่าวทุกด้าน เป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบในการบริหารจัดการงานอนุรักษ์ป่า
เขาเขาเห็นเราทำงานเห็นความอุดมสมบูรณ์ในป่าของเราเขาก็มีป่าอยู่แล้ว ก็เลยเข้าไปช่วยว่าป่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นป่าชุมชนก็ติดต่อทางกรมป่าไม้ให้ขึ้นทะเบียนตอนนี้เขาก็ภูมิใจในสิ่งที่ได้ได้ได้เป็นเครือข่ายได้รักษาป่านะครับเพราะป่าของเขาอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นนะครับสิ่งที่น่าภาคภูมิใจคืออ่าเรามาทำงานปกป้องพื้นป่าความสามัคคีเราได้ความสามัคคีได้ ได้ทำงานร่วมกันสิ่งสำคัญอย่างยิ่งก็ป่าของเรากลับมาอุดมสมบูรณ์แล้วก็เราได้ใช้ประโยชน์จากป่า
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความมุ่งมั่น เพื่อคุ้มครองและป้องกันป่าพยุงของชุมชน ทำให้ชุมชนบ้านหนองบัว เกิดองค์ความรู้ในการบริหารจัดการป่าอย่างเป็นระบบ เพื่อสนับสนุนงานอนุรักษ์ป้องกันป่าให้คงอยู่อย่างยั่งยืน และส่งผลให้ชุมชนได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว ประเภท สิปนนท์เกตุทัศน์ รางวัลแห่งความยั่งยืนครั้งที่ ยี่สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ที่จริงการทำงานของเรามามาถึงจุดนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆมีอะไรที่ที่ที่เราเราเราสร้างขึ้นมาก็เนื่องจากได้รับทุนจากลูกโลกสีเขียวก็ถือว่าลูกโลกสีเขียวมีมีส่วนทำให้เรา ประสบความสำเร็จมีกำลังใจในทำงานมีความภูมิใจนะครับที่การทำงานของเราเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เราทำเพื่อคนไทยทั้งประเทศเพราะพื้นป่านี้มันเป็นสมบัติของประเทศชาติให้ความเขียวขจี ของป่าได้เพิ่มขึ้นนะครับ
ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน